ปกติตลาดนัดของโนนดินแดงตลาดคนเดินเนี่ยจะขี่รถเขาผ่านบ่ได้จังซี่เนาะ เอาในผัก
หมดแล้วโบเบ
เมื่อแล้วตรงตรงนี้ก็จะเป็นท่านน้ำเป็นบ่เห็นบ่เป็นเป็นศาลา มีเบียร์เย็นๆได้จิบก็จะดีเนาะ เดี๋ยวแวะซื้อเบียร์เห็นว่าพระอาทิตย์กำลังจะตก ในยามแลงก็จะมีอ่าพี่น้องชาวโนนดินแดงเนี่ยมาแลนมาออกกำลังกายอยู่เป็นอีกมุมหนึ่งที่สวยงามแหละ อ่าเห็นปะ ว้าว บรรยากาศ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้วยามแรงๆคลิปนี้พอดีมื้อนี้วันวันเสาร์เนาะมีตลาด ซึ่ง เป็นตลาด ที่อยู่ติดถนนเพิ่งเปิดใหม่ของอำเภอโนนดินแดงครับอยู่ ทางคู่ขนานของทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดเลยมันเป็นจังไดเราจะพาไปเบิ่ง นี่แหละครับทางหลวงหมายเลขสามสี่แปด ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปถ่ายคลิปไหนไกลแล้วทุกคน เพราะว่าติดภารกิจนะ ก็เลยเอาเบิ่งบรรยากาศอยู่อำเภอโนนดินแดงนี่แหละไม่รู้มันมีหยังกินอยู่ตลาดนัดตลาดนัดโนนดินแดงแทบจะมีทุกมื้อเลย จันทร์ถึงจันทร์ถึงจันทร์ถึงอาทิตย์นะ เออบรรยากาศอากาศเย็นนะทุกคนช่วงนี้อากาศเย็น รถทัวร์รถทัวร์ รถทัวร์จะไปไหนเนี่ย เอ่อมื้อเช้านะตื่นขึ้นมาอากาศเย็นเย็น เมิดมือนะปกติว่าปกติอากาศสิเย็นเฉพาะ เอ่อ ยามเช้ากับยามแลงแต่มื้อนี้เมิดมือเลยอากาศเย็นเมิดมืออู้ทางไปอำเภอไหม ถนนไปอำเภอ ขึ้นไปพูดแล้วก็ไปอำเภอไปโรงพักไป หลายๆหม่องนี่ครับทางคู่ขนาน บางคนบอกว่า เอ่อมาตั้งตลาดนัดทั้งถนนมันบ่อันตรายบอกก็เป็นถนนคู่ขนานนะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น เวลาพี่น้องชุมชนชาวบ้านชาวโนนดินแดงนี่แหละเพิ่นสัญจรผ่านไปผ่านมาสามารถขี่สวนเล่นกันได้บ่คือถนนใหญ่พุ่น มีอะไรกินบ้าง โอ้เสื้อผ้าก็มีขายตัวนี้ ขี่รถเบิ่งได้เขาท่าอยู่ดอกขี่รถเบิ่งได้ปกติตลาดนัดของโนนดินแดงตลาดคนเดินเนี่ยจะขี่รถเขาผ่านบ่ได้จังซี่เนาะ ต้องจอดรถแล้วก็ย่างลงไปอันนี้ขี่รถผ่านเอา เห็นแนวกินก็จังจอดซื้อ อืมนี่ของกินของขายทั่วไปทุกคน ของกินของขายทั่วไป โอ้จะกินหยัง เพราะว่าซื้อเนื้อซื้อหมูไปใส่ตู้เย็นไปให้แม่เฮ็ดแล้วนะฮะ โอ้คือได้มาอยู่มุมนี้ คือได้มาอยู่มุมนี้
อยู่ตรงนี้ที่ประจำครับ
ที่ประจำบ่ เออบ่ได้ไปน้ำเขาซ้ำ
ไม่ได้ไปไอ้ว่าให้ เด็กน้อยไปแทนเด็กน้อยไปกองท่าน
โอ้
สามกระสอบ
โอ้
เมื่อยมาจ้ะ บ้านนอนเลย
โอ้พระอาทิตย์ตกดินเดี๋ยว ออกจากตลาดนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่ง บรรยากาศดีๆอยู่เขื่อนลำนางรอง กะ บ่มีหยังปานใดนะเบิ่งแล้วก็ธรรมดาธรรมดาของตลาดคนเดินของพี่น้องชาวอำเภอโนนดินแดงนี่แหละ เอาในผัก
หมดแล้วโบเบ
เมื่อแล้วโอ้ขายดิบขายดีอีหลี
ขายทั้งขายทั้งแจกทั้งแถม
หยองขายอะไรหยอง ขายหยอง ขายอะไร ขายยิ้ม มานะขายยิ้มใช่ไหมเนี่ย
เมืองสาวมารอ
โอ้แค้นขายยังแค้น อ๋อหมูยออุบลนะฮะ ผู้บ่าวโนนดินแดงเป็นคนขายครับ
หมูยออุบลแต่ว่าคนโนนดินแดงคนขาย
หากิโลเรียนก่อน กะบ่มีหยังทุกคนถนนคนเดินถนนโนนดินแดง กะทั่วไปเนาะทั้งสี่เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศยามแลง อยู่อ่าทางเขื่อนลำนางรอง ยามแลงเนี่ยบรรยากาศดีนะ มีเบียร์เย็นๆไปจิบก็จะดีเนาะ เดี๋ยวแวะซื้อเบียร์เพราะพระอาทิตย์กำลังจะตก เดี๋ยวไป ถ่ายบรรยากาศยามแลงทุกคน เลี้ยวเขาตามป้ายเลยนี่ครับ สังเกตหน้าโรงเรียนร่มเกล้านี่จะมีป้ายโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำนางรอง ผมว่าถ้าเฮ็ดทางเขาดีๆนะ มันจะเป็น อีกหนึ่งจุดที่ นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวนะเขื่อนลำนางรองไอ้นี่ออกความเห็นเนาะขออนุญาตออกความเห็นทางโนนดินแดง ทางเขาเขื่อนนี่ เฮ็ดให้ดีกว่านี้จักหน่อยนะหรือเขื่อนนี่เฮ็ด อ่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวไอ้นี่อ่างเก็บน้ำคลองมะนาวหรือทางอ่าชาวโนนดินแดงหรือพี่น้องโนนดินแดงก็จะเอิ้นว่าเขื่อนน้อยยังตรงไปอีกนะเขื่อนลำนางรองที่เป็นจุดอ่า พักผ่อน เวลาว่างวันหยุดเนี่ยของพี่น้องชาวโนนดินแดงหรืออำเภอใกล้เคียงที่มาพักผ่อนนะเพราะว่ามีร้านอาหาร มีร้านอาหารหลายร้านเลย ขายอาหารตามสั่งปลาเผา เมนูปลาเออเมนูหลายเมนูอีดอกเดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งมันมันอยู่ตรงไหนผมเชื่อว่าหลายคนนี่บ่ทันเคยเห็นดอก แต่ทางเขาเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าบ่ค่อยดีพี่โอ้เดินเห็นบ่เห็นบ่ผิวถนนบ่ค่อยดี เนี่ยจะผ่านอบตขวามือนี่อบตโน้นซ้ายมือนี่ก็เป็น โรงงานร้างเป็นโรงงานดอยคำแต่ว่าบ่ได้เฮ็ด ดำเนินงานอย่างแล้วเพราะว่ามันมันรกร้างมันห้างไปแล้วนะ เออเดี๋ยวก่อนจะพาไปเบิ่งวิวสุดยอดของอำเภอโนนดินแดงคือวิวพระอาทิตย์ตกเดี๋ยวผมผมพาแวะไปเบิ่งร้านค้าร้านขายมันมีหลายร้านอยู่นะเออแนะนำมาเพราะว่าโนนดินแดงเนี่ยมันเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวด้วย เป็นเขื่อนลำนางรองนี่แหละนี่เห็นบ่ทางเขาทางเขาบ่ค่อยดีเลย บ่เป็นหน้าเป็นตาเลยแค่ทางเขานี่ก็แย่แล้วนะ <laughs> อันนี้ขอออกความเห็นเนอะพี่น้องที่เบิ่งอยู่เจ้าหน้าที่ที่เบิ่งอยู่ นี่ร้านค้าร้านขายพี่น้องเพิ่นก็มาขายของทั่วไป อืมมื้อนี้วันเสาร์มันแลงแล้วเนาะถ่ายคลิปนี่ก็หกโมงแล้ว พี่น้องก็น่าจะกลับบ้านกลับซองแล้วปกตินี่คนจะมาเล่นหลายเล่นน้ำนะทุกคนนี่ครัวสายชนนี่เป็นร้านค้าสวัสดิการ ซ้ายมือนี่ก็เป็นหาดนะทุกคนหาดลำนางรอง อยากเห็นก็ลองมาเที่ยวเบิงร้านค้าร้านขายหลายทุกคน ร้านค้าร้านขายหลาย สวัสดีครับ
ไหน
หาขี่รถเลาะ
รถล้มฟันหักเลยพี่
เฮ้ยเป็นล้มยังไงอีกโอ้ยเสียหล่อหมดเลย
หลุดเอ้ยใส่มาแล้วมันหลุดนะ
โอ้โห
จะไปใส่ใหม่
เดี๋ยวจะไปฝั่งนู้น
เอาไปไปไป
ครับไปดูวิวฝั่งนู้นสวยนะเออ
ครับ
เห็นว่าร้านค้าร้านขายหลายนี่เห็นบ่เลือกเอานะผู้ใดสะดวกร้านใดก็ร้านนั้น สะดวกร้านไหนก็ร้านนั้นเลยนี่เยอะพอสมควรอยู่นะ เป็น ครัวริมเขื่อนนะประมาณตรงตรงนี้ก็จะเป็นท่าน้ำเห็นบ่เห็นบ่เป็นเป็นศาลา ลองเบิ้งอ่ะเดี๋ยวผมพาทุกคนไป อ่าเบิ้ง บรรยากาศพระอาทิตย์ตกดีกว่าเพราะว่ามันจะตกแล้วบ่รู้ว่าไปทันบ่เพราะมันอยู่ของอีกฝากหนึ่งของเขื่อนลำนางรอง ลานจอดรถมีเยอะมากเลย ไป มุมเนี่ยมุมเขื่อนลำนางรองผมถ่ายไปบ่อยมากเลยถ่ายไปเยอะอยู่เพราะผมใส่โดรนถ่าย ออกมาที่เดิมทางเขา เลี้ยวขวา อ๋อมีมือนี่มีงานงานอบตนะฮะ กีฬาอบต ในยามแลงก็จะมีอ่าพี่น้องชาวโนนดินแดงนี่มาแลนมาออกกำลังกายอยู่อยู่ทั้งสันเขื่อนนี่ทุกคนเนี่ยสันเขื่อนลำนางรองก็จะมีคนมาออกกำลังกาย แดดร่มลมตกพักผ่อนแต่ว่ามุมที่ผมมักไปนั่งเนี่ยไปนั่งจิบเบียร์เย็นๆเนี่ยโอ้โหมันจะฟังพุ่นนะ ทางไปเขาช่องตะกิวทุกคน ทางไปเขาช่องตะกิวเลย ตกแล้วเรียบร้อยพระอาทิตย์ตกแล้ว เลี้ยวขวา ตรงวิไลการอาชีพโนนดินแดงเนี่ยเลี้ยวขวาตรงเนี้ยถ้าตรงไปก็ไปออกตลาดตลาดสดโนนดินแดงพุ่นละ เขาจะออกขวา บรรยากาศยามแลงบ้านเฮาอากาศดีช่วงนี้ทุกคนผู้ใดที่เบิ่งคลิปอยู่นะอากาศเย็น มันสัมผัสบ่ได้นะเบิ่งจากคลิปเบิ่งหยังนะแต่ว่าสัมผัสคนถ่ายคลิปคือจังผมเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเย็นมากๆเลยแหละ แถมใส่เสื้อแขนสั้นอีกต่างหากเลี้ยวขวานะครับ ถ้าออกซ้ายกับเขาโน้นดินแดงคือเก่า เลี้ยวขวาถึงถนนสายนี้นะถ้าตรงไปเรื่อยๆทุกคนพูดไปออกบ้านกวดออกละหารซ้ายพูดละออกบ้านกวดไปช่องตะกิวได้ เนี่ยขี่มาถึงนี่ออกขวาเลย โอ้ลมมือนี่เป็นแต่รถหลายคนหลายแท้โอ้ยังไม่ตกพระอาทิตย์บ่ทันได้ตกดิน ไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้ง บรรยากาศดีนี่นี่ก็สันเขื่อนบางทีเขาแลนสวนมาหันแต่ว่ารถมันแลนผ่านบ่ได้เนาะ ส่วนหลายเนี่ยจะมา ชิวๆตรงนี้นะเนี่ยกำลังจะพาไปหรือมองนี้ก็ได้แต่มองนี้มัน มันบ่ปานใดผมว่าบ่ปานใดนะเข้าไปอีกเข้าไปอีก ข้างในเนี่ยแต่ก่อนมันจะเป็นร้านค้าร้านค้าร้านที่ผมคุยกับพี่วังหันแหละพี่เอนะฮะ พี่เอร้านนั่นแหละที่นี่เพิ่นเจ้าหน้าที่ทางการนะเพิ่นให้เอ่อ ให้ย้ายไปอยู่ฝั่งเดียวกันหมดนะทุกคน อายุฝั่งพุ่นน่ะฝั่งนี้ก็เลยบ่บ่มีร้านค้าแล้วแต่ก่อนมีร้านค้านะ ถึงแล้วถึงแล้วโอ้บ่มีผู้ใดมาเลย มันอยู่ไกลเนาะมันต้องขี่อ้อมเขื่อนมาก็เลยบ่ค่อยมีคนมาเท่าใด เนี่ยปุ๊บปุ๊บ เป็นอีกมุมหนึ่งที่สวยงามแหละ อ่าเห็นปะ ว้าว บรรยากาศดีทุกคน ผมว่ามุมเนี่ยถ้าทางการนะเพิ่นเฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยว มี ศาลามีห้องน้ำเราเฮ็ดเป็นหม่องจุดกางเต็นท์ หรือทำกิจกรรมอิหยังก็ดีผมว่ามันมันดีนะ เอาจากตามความรู้สึกนะบรรยากาศดีอู้นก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 เห็นปะ คุณคุณคุณอุ้ยบินผ่านพอดีเลยว้าวสวยงามมาก นี่บรรยากาศดีทุกคน นี่ ก็ ขออนุญาตเว้าตามความคิดเห็นนะหรืออยากเสนอ อยากให้ตรงเนี้ยจัดเป็น สถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งหม่องเหตุจังไหนอันนี้คือตามมุมมองของผมหรืออ่าทางเพจถนนไทยแลนด์ที่มีความคิด ว่าตรงนี้ควรจะเป็นอีหยังดีอ่า ก็คือตรงนี้ผมว่าเหตุให้มันเกิดประโยชน์เนาะแทนที่จะให้มันเป็นที่หกหกล่างหรือว่าที่แบบบ่บ่เกิดเกิดประโยชน์อะนะ ตรงนี้ถ้าเป็นผมนะผมความคิดผมนะเฮ็ดเป็นลานเฮ็ดเรียบๆเฮ็ดเป็นลาน แล้วก็ลานจอดรถทางเทิงแล้วก็มีห้องน้ำ เฮ็ดเป็นจุดกางเต็นท์นะทุกคน เฮ็ดเป็นจุดกางเต็นท์เออเฮ็ดเป็นจุดกางเต็นท์ แล้วก็คิดนะคิดค่ากางเต็นท์ ผู้ละห้าสิบผู้ละร้อยก็ว่ากันไปเงินที่ได้ก็เอามาบำรุงสถานที่ตรงเนี้ยให้มันเกิดประโยชน์ผมเชื่อว่าหลายคนเวลามาเที่ยวเขื่อนลำนางรองนะนอกจากเล่นน้ำแล้วก็อยากมา จิบเบียร์เย็นๆดูพระอาทิตย์ตกแบบเนี้ยผมว่ามันดีมากๆเลยนะ ขนาดอ่า อำเภออื่นหรือว่าเอาง่ายๆผมจะวางไหนคือถ้าเกิดเวลาหลังเลิกงานไหมมันอยากมีมุมสงบมีมุมชิลๆให้นั่งเบิ่งพระอาทิตย์ตกเห็นปะลางคนอยู่ไกลปานใดยังไปทะเลเลย ไปนั่งแค่จิบเบียร์เย็นๆสักหนึ่งกระป๋องที่ทะเลก็รู้สึกดีแล้วก็มีความสุขแล้วนะผมว่า ถ้าคนจะมาเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นน่ะ ยากมากเลยเพราะว่าหยังบ่มีผู้ใดตื่นแต่เช้าแล้วก็มานั่งชิลๆเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นดอก แต่มุมเนี่ยมันเป็นมุมพระอาทิตย์ตก เบิ่งพระอาทิตย์ตกเลิกงานแล้วก็ชิลกินเบียร์หกโมงทุ่มสองทุ่มเข้าบ้านอืมเห็นปะสวยงามมากเลยทุกคน อันนี้คือความคิดที่ผมอยากเสนอเนาะเฮ็ดสถานที่ตรงเนี้ยให้มันเกิดประโยชน์งวกไปงวกมาอยู่ในกล่องเนาะ <laughs> อำเภอโนนดินแดงก็จะได้ขึ้นซื้อบ่ยากผมเพจแอดมินบ้านเฮาหรือเพจถนนไทยแลนด์เนี่ยโปรโมทให้เต็มที่เลย ทางการว่าถ้าขอทางการเฮ็ดขึ้นมาเถอะเก็บรายได้นะแล้วก็ขอความร่วมมือคนที่มาเล่นมาเที่ยวนะตอนนี้เอาพูดถึงนะตอนนี้ขอความร่วมมือนะ ขยะนะผมเห็นหลายเลย เก็บซอยกันนะ หิวถุงเบียร์หิวถุงขนมมา กินเมื่อแล้วกะเก็บกลับน้ำเนาะขอความร่วมมือเก็บกลับพร้อม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปหนึ่ง อี พี แหละที่อยากเชิญชวน พ่อแม่พี่น้อง ที่ผ่านนะผ่านเขาช่องตะโกอำเภอโนนดินแดงมาเนี่ย ถ้าอยากหยุดแวะชมวิวก่อนเดินทาง ก็แวะได้เนี่ยแวะได้เฮ็ดเป็นจุดกางเต็นท์ได้ก็แฮ่งดีเลย เฮ็ดห้องน้ำสักหลังสองหลัง เออลองเบิ่งอ่ะอันนี้คือความคิดเห็น เพราะว่าผมอยู่โนนดินแดง ผมยังไปหานั่งชิวๆเบิ่งพระอาทิตย์ตกอยู่อำเภออื่นเลย สวยงามมาก สุดยอด